Best Genius Channel presented.
ช่วย
ลืมตัวก่อนได้ไหมครับ
ประกองก่อนอันก่อนดิ เลย
มาหลายคนครับ
ไม่คนผู้ไร
มาคนครับ
ห้าคนเหรอ ตึงนี่เหรอ
นี่ครับมาเต้ายิงปอ
อ่า
มัดกันได้เลย
อืม
นี่ผมนั่งอยู่นี่
นางเนี่ยค่ะถึงมันมาตัวเรารอบ
ครับนั่นจะจดไปได้เลยแม่ไม่เคยไปไหน
อ๋อถึงกับมาถึงกับก้าวเลย
มันยิงปอถึงมาป้อมข้ามาช่วย
ตึงนี่ อ๋อนี่ปืนมันใช่ไหม
ครับ
ถึงมันยิงโต๊ะกัน
อ๋อมัน
ถึงผมโกรธมันยิงผมโกรธไปหน่อยถึงไอ้นู่นยิงโต๊ะมัน
อ๋อ
นู้นไปแล้วกันเลยเดียว
มันก้าวมาถึงกับก้าวมาเลย
ก็มาถึงมายิงปอครับมายิงผมมาปอถึงผมล็อก
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถึงไอ้ตัวนึงยิงปืนผมไปโกรธติดมันจกกับผม
อ่า
ถึงไอ้เลย
ถึงมัน
เอาปืนนั่นเลยยิงโต๊ะไอ้นู่นกับโต๊ะไอ้ตัวแดงก่อน
กดเลยกดใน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  กดเดียวกดเดียว
เนี่ยปืนมันอยู่นะ มันเปลี่ยนปืนมันเอง
เดี๋ยว
ซึ่งน้องรู้จักไหมเลยน้องเหรอ บุย
มันก็มันมากันมันก็มันเคยไปยิ้วปั๊มที่ดูเลยที่นี่มันว่าเรื่องกาเจ้พวกนี้ครับ
อ๋อ
มันมีปั๊มที่ปั๊มมากาเจ้มันเกี่ยวกับกล้องแควนที่ปั๊มเสียปั๊มมาปั๊มหลับเสีย
อืม อืม
ถึงการเลยปวดเล่งไปเล่งมาครับมันยิงครับ ยิงปั๊มเลน
กี่คนก้าวมากี่คนเลย
เท่อาครับ ยิงกันเลยไอ้นี่น้องเจอดิว
ยิงเจ็บเลยนะ
ดิวครับ
อ๋อซึ่งโบเตเลนไม่จำได้ไหม
จำได้ครับ
เจ็บเรือมั้ง โบเตเลนไป
ผมก็จำเจอไม่ได้มันยิวปั๊ม
ตอนมันตบเราที่บอยหัวมีหลก
เนี่ยมีแต่มันยิวปั๊มผมเสียเงินผมเสีย
ไปอยู่ที่ไหนก่อน
ไปอยู่ที่บ่อนหัวที่กล้องไอ้นู่นครับ ที่บ่อนหัวกล้อง
มาถึงหยอเบียร์
กับเยียวเบียผมครับ
อ๋อ
ถึงเราขอพ้นมันไม่ให้พ้น
ถึงผมก็ก้อนครับ
มันว่าถ้าพ้นก็มีเหลืองมันว่า
อืม อืมอืม
ถึงมันก็ตบเม
แต่วันนั้นนะวันนี้
ครับ
วันนั้นหรือว่าวันนี้
วันนี้ครับ
วันนั้นก็ตบกันวันนี้ก็ตบอีกคลิปเรียบร้อย
วันนั้นก็ตบครับวันนั้นตบ
อืม
ผมเตะ มันว่ามันไม่ยอมไอ้เตี้ยมันว่าไม่ยอม
มันว่ามันไม่ให้พ้นมันว่าขาทองไม่ให้พ้นมันว่ามันเส้นแบกค่ะ
วันนี้มันทำเกินกับข้ามายิงพอในบ้าน ไอ้คนนี้ไม่ถามผมไม่เจอผมเคยเห็นหน้ามันไปยิ้วผมที่หนูครับ
เออไปอยู่ที่ไหน
มันไปยิ้วผมที่บนหัวจริงแล้วถึงเรื่องขาเจมอย่างเกี่ยวเลยผมบอกผมเสียหายผมเสียหายถึงกับเขามาถึงมากันเต็มเลย
อืม อืม เจ๊อะไรเนาะ
มาปล้นเจ๊ประมาณ
เชทองอะค่ะเช
อ๋อ
เจ๊
ทอง
เจ๊ตรง
ต้องครับต้องไอ้ใจเก็บเมื่อบาทนี่ครับ
ค่ะ